ค่ะ หลังจากเราได้แมงลักมา นี่คือตัวอย่างแมงลักที่เราจะเอามาเก็บรักษานะคะ เราก็ได้แก้วใบหนึ่งใส่น้ำมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ชำไว้ค่ะ ชำแมงลักในแก้วอย่างนี้เลย เราอาจจะพรมน้ำแมงลักนิดหน่อยนะคะ ใบแมงลักให้มันเข้าชุ่มชื้น แล้วนี่คือแมงลักที่เราชำเราเก็บไว้อันนี้สองอาทิตย์แล้วนะคะ ดูเราพยายามเด็ดออกเพราะว่าไม่อยากให้มันเกิดดอกใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำทุกสองวันนะคะ แล้วมาดู นี่เราชำไว้เขาก็เกิดรากนะคะ ทุกคน นี่แล้วมันก็ไม่เหี่ยวค่ะ ก็คิดดูนะคะ สมมุติว่าเราเก็บแมงลักมาแล้วเราใส่ถุงใส่ตู้เย็น ไม่เกินสามวันนะคะ มันก็จะดำแต่นี่คือสองอาทิตย์แล้ว นี่ยังสดสดอยู่เลยนะคะ แล้วไอ้ผลพลอยได้ของการชำไว้อย่างนี้ก็คือแมงลักของเราแตกยอดแล้วค่ะ ไอ้แตกราก ถ้าใครจะเอาไปชำต่อก็เอาไปชำต่อได้เลยนะคะสำหรับเราไม่ได้ต้องการชำต่อแล้วเราเก็บไว้กินนะคะ เพราะว่าต้องตัดออกไม่ให้มันเกิดดอก ถ้ามันเกิดดอกก็คืออย่างที่รู้รู้กันว่าแมงลัก ต้นแมงลักจะตายนะคะ นี่ค่ะ